สวัสดีครับ วันนี้สิมาพา อ่าเก็บไข่ตั๊กแตนนะ รอบแรกรอบแรกครับผม เดี๋ยวไปเมืองก่อนครับ มันเริ่มตายแล้วพอดีบ่ค่อยมีเวลามาเบิ่ง เนี่ย เป็นหูหน่อยๆครับซี่ แท่งไข่นะครับ โค้มกัน ไอ้ตัวตายนี่ก็เริ่มทยอยตายไปแน่แล้วครับ รุ่นนี้อยู่ประมาณ สี่สิบกว่ามื้อแล้วครับ สี่สิบห้าสี่สิบหกมื้อแล้ว เริ่มทยอยตายไปแน่แล้ว พอดีบ่มีเวลามาเก็บไข่มันครับ ก็เลยมื้อนี้เลยเข้ามาเก็บไข่มันซะ เบิ่งตัวที่ทยอยออกไปแล้วครับ เนี่ย กำลังนั่งเก็บอยู่ บางทีครับบ่ค่อยมีเวลามาเลยก็เลย ดินก็เลยแห้งแหน่บ่ได้เอาฟอกกี้มันสีด หน้าดินให้มันชุ่มๆ
อันนี้เพิ่นส่องเมื่อวานนี้
เนี่ยมันหูเนี่ยหูเขาแทงเข้าไป ไข่นะครับ แล้วตอนนี้กำลังร่อน เฮ็ดแบบ บ้านๆเลยครับ เนี่ย ง่ายๆครับ ตอนนี้ร่อนรอบแรกครับ รอบสองจะเป็นตะแกรง แล้วจะร่อนอีกที่หนึ่งครับ เนี่ยไข่ที่ได้ ตอนนี้ เก็บหมดแล้วก็จะเป็น เอามาร่อนตะแกรง ตัวนี้อีกรอบนะครับเนี่ยส้มนี่ มึงหน้าตาไข่ที่ครับ เบิ่งไว้เด้อครับผู้ใดบ่เคยเห็น นี่แหละเดี๋ยว โอ้ เนี่ย ประมาณ อันนี้ดินแบบ ละเอียดมากแห้งครับ ละเอียดเลย เดี๋ยวมาดูตัวนี้ครับ เนี่ย ผมก็ใส่แบบธรรมดาไปเลยนะครับใส่ กระสอบง่ายๆไปเลย ไอ้พวกที่ตายนี่ก็หลายกันเนาะ เก็บมาเนี่ยแล้วอีกสี่มือห้ามือเดี๋ยวจะมาเก็บไข่รอบสองครับ เก็บรอบสองเนี่ยก็จะโละตั๊กแตนซุ่มที่มันโคมกันอยู่เนี่ย เนี่ย แม่นหมดเลยครับเนี่ย โคมกันหมดเลย เก็บรอบสองเก็บไข่รอบสองก็จะมาโละซุ่มนี่ออกเอาไปทอดให้หมดนะครับ แต่ว่า มันก็จะมีตัวไข่ติดตัวไปนำนะครับ พอดีแหละจังแซ่บ บ่เป็นหยังนะครับปล่อยมัน ตัวที่มีไข่อยู่ในตัว เขาก็เอาซ้ำที่ได้ก็แล้วกัน เนี่ยตัวนี้กำลังร่อนนี้แหละ เนี่ยขี้ก็จะติดมานำเนี่ย เป็นเม็ดเป็นเม็ดดำดำขี้ตั๊กแตน เดี๋ยวขออนุญาตไปร่อนแป๊บนึงครับผม